สำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับได้มีการแถลงถึงผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนหลังรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินบริหารงานมาครบ 6 เดือนครับประชาชนเนี่ยนะครับพอใจการทำงานของรัฐบาลมากถึงมากที่สุดอยู่ที่ 44.3% แล้วก็พอใจปานกลางอีก 39.6% ก็แสดงว่าพี่น้องประชาชนชื่นชอบการทำงานของรัฐบาลเศรษฐาสูงถึง 83.9% ครับทีนี้ทางสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยก็สำรวจความคิดเห็นประชาชนประมาณ 6,970 คนถือว่าเยอะนะถึงผลงานของรัฐบาล ที่ประชาชนพอใจอันดับหนึ่งเลยคือที่พอใจมากคืออะไรครับอย่างที่ช่วงแรกผมบอกไปก็คือนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่โดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวอันนี้ต้องยอมรับว่าดี นะฮะแต่จริงๆเป็นนโยบายของ ท่านรัฐมนตรีคนเก่านะฮะนายแพทย์ชลน่านนะครับแต่ท่านก็ออกไปแล้วไม่รู้ว่าท่านรัฐมนตรีคนใหม่จะสานต่ออย่างไรนะครับเพื่อให้ครอบคลุมทั้งประเทศให้เร็วที่สุดนะครับอันดับที่2นะครับก็พอใจอยู่ที่ 38.9% ก็คือมาตรการพักหนี้เกษตรกรไม่เกิน 300,000 บาทต่อรายอันดับ3นะครับก็พอใจมาตรการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ เพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนนะครับ ทีนี้ความเชื่อมั่นประชาชนต่อการแก้ไขปัญหาประเทศหลังจากรัฐบาลบริหารมาครึ่งปีแล้วประชาชนก็มีความเชื่อมั่นมากที่สุดนะครับ 41.9% และเชื่อมั่นปานกลาง 39.6% นะครับก็แสดงว่าไปในทิศทางที่ดีนะครับประชาชนก็รออยู่นะฮะสำหรับนโยบายจริงๆวันนี้นะครับก็มีการประชุม เงินที่จะเอามาใช้ในโครงการ Digital Wallet ด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมสรุปให้นะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ